ในพื้นที่น้ำขังนะครับ ผมสังเกตใบนะครับ ขอสักใบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ มันมีความสดชื่น มันมีความสดชื่นอยู่ใต้ดิน ตรงนี้คือพื้นที่ท่วมหน้าฝนไหม
ก็มีบ้างค่ะ
มีบ้างแต่หน้าแล้งเขาก็งาม
อืม ใช่
เดินมาทางฝั่งตรงกันข้าม โอ้ my god นะครับ มันมีอาการที่ไม่สมประกอบครับ มีอาการที่ไม่สมประกอบ เหล่านี้ต้องสังเกตสังกา
ใบก็เล็ก
เดินมาเรื่อยๆเอ่อน้ำขังจะเป็นอย่างนี้ การที่น้ำอากาศไม่ถ่ายเท ต้องแก้ไข น้องหยงหกร้อยไร่มันก็หลายโพด
ๆค่ะ
เอาแปลงที่มีปัญหาที่น้ำขังให้ผมหน่อย เรา
แปลงนี้ก็มีค่ะช่วงนี้เลย
เอาเอาอย่างนี้ เอาเอาเราเทสเราแก้แปลงนี้นะ แล้วจะเก็บภาพเป็นที่ระลึก
ค่ะ
ตรงนี้ขังแน่นอนที่ดอนปล่อยเอาไว้ เพราะฉะนั้นตะวันตกด้านนี้ทิศเหนือมาหาผมนี่ทิศเหนือ
ค่ะ ค่ะ
รถเจาะเจ้าก็มี
ค่ะ
งานบ่
ค่ะ
ว่างเจือกหันนี่หลุมหนึ่ง
อ่าฮะ
ห่างกันสักสิบห้าเมตร
ค่ะ
มันคุมได้เลย น้ำจะหายลง แล้วพวกเหล่านี้จะเปลี่ยนไป
ค่ะ
ต้นกล้วยจะเปลี่ยนไปคอยบ่ว่าหลายดอก ขอให้ทำแล้วน้องหยงช่วยเก็บภาพส่งให้ผม
ได้ค่ะ
เอารถเจาะเจ้า เอามาเจาะพรวดประมาณมุมโน้น ตรงนี้มุมนี้
อ่าฮะ
ตรงนั้นมุมโน้น
ค่ะสามเหลี่ยมเนาะ
เศษอิฐเห็นเยอะเลยขวดน้ำที่บอกว่ามันทำลายสิ่งแวดล้อมก็เอากระโปงเผาอ่ะเพราะฉะนั้นเห็นขวดน้ำคนงานเยอะแยะเลยขวดเหล้าขวดเบียร์ขวดลิโพกระทิงแดงเก็บมา
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วเศษอิฐก็มาทับบนทับบนทับบนถ้านึกไม่ออกไปบ้านหมออ้อยที่อ่อนนุชสิบเจ็ดผมแก้ประมาณสามวันต้นไม้เปลี่ยนแปลงลมเดินอากาศเดินน้ำเดิน
ค่ะ
ตรงนี้จะเปลี่ยน
ที่ ที่มันโดนแดดค่ะ พวกเนี้ยจะต่างกันมากกับสิ่งที่เราปลูกในที่ร่มลำไร พวกเนี้ยระหว่างเนี้ยเส้นตรงไปเนี้ยจะโดนแดดมากมากเลย ยิ่งเฉพาะหน้าแล้งหรือหน้าหน้าหนาว เพราะว่าตะวันตกแทบจะขึ้นเร็วลงเร็วเนาะตะวันดวงอาทิตย์
มาโดนตรงๆ
พวกเนี้ยเลยโดนโดนแทบจะทั้งวัน
ใช่ไหม
ต้นนี้เหมือนกันค่ะ นี่ก็จะโดน พวกนี้ก็จะกรอบหมดเลย จะพยายามแตกออกใหม่ก็ไม่ได้
ดูตรงนี้
กรอบหมด
อืม
ไม่ได้ เขาก็พยายามถึงจะอยู่ฝั่งนี้ก็กรอบกรอบหมด แล้วทำให้มันอ่ะอ่อนแอแล้วมันเป็นโรคจริง ๆ อย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ได้ ดูใบเขาก็จะเป็น แหลมๆน้อยๆ ไม่ได้มีความชุ่มชื้นอะไรหรอก กิ่งก็ไม่แตกใหม่ ยอดก็ไม่มี มันทำให้มันเป็น ไม่ได้ผลผลิตลูกพวกนี้อ่าพอลูกแบบนี้ก็ไม่ติด
ลูกก็ไม่สวยเนาะ
เพราะว่าแดดมากๆ
อืม อืม
เนี่ยค่ะ พวกนี้ก็ก็พยายามที่จะต้องอันนี้ใหม่ แต่ตรงที่มันมีร่มมีอะไรเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกรอบไม่ค่อยแห้ง เหตุผลว่าทำไมถึงต้องปลูกร่มลำไรก็ถึงมีกล้วยเนี่ยแหละ
เอาต้นกล้วยเนาะ
เดี๋ยวพาไปดูต้นที่มันอยู่ในที่ร่มลำไร
อยู่ในที่ร่ม
ต่างกันมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นร่มลำไรมาแล้วค่ะ เนี่ยก็จะมีการแตกยอดใหม่ แล้วแต่ก่อนนะมันไม่มีร่ม เอาแค่สแลนแล้วก็ต้นเล็กต้นแค่ประมาณนิดเดียว ต้นเท่านี้แต่เขามาปลูกแล้วมันมีสแลน แต่อันเนี้ย พอโตขึ้นมาใบกล้วยก็เอามาคุมโคนได้ หญ้าพวกนี้ก็เอามาคุมโคน มันเลยทำให้มีความชุ่มชื้น ขึ้นมา
ใบมันจะมันเนาะ
ใช่ค่ะใบก็จะเขียวมีความชุ่มชื้นขึ้นมา
ใบมันจะ
มองยังไงก็โอเคกว่า แล้วก็เนี่ยได้ดีมากๆเลยก็อาจารย์โกวิทก็ยังมาเชียร์เรื่องร่มพรางแสงโดยที่เป็นกล้วยใช้ทำเป็นร่มพรางแสงค่ะ ก็เลี้ยงคนงานได้เยอะมากๆเลยนะคะ
มีรายได้ด้วย
แทบจะออกได้ทุกอาทิตย์เลยก็เลี้ยงคนงานได้ก็ยี่สิบกว่าคนที่หยงต้องเลี้ยงก็ช่วยได้เยอะแหละ อันนี้ก็จะเป็นผลพลอยได้แล้วแหละในอนาคต แต่อันนี้ก็จะเป็นงานหลักแล้ว พืชพรางแสงเป็นเป็นงานหลักแล้ว อันนี้เป็นงานรองลงมา
เป็นรายได้หลัก
สวัสดีครับ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมอยู่กับน้องหยง ซึ่งดูแลสวนโกโก้พันกว่าไร่ ซึ่งผมเห็นการปลูกของน้องเขาประมาณตั้งแต่ปีหกหก
หกสอง
หกสองปลายปี เป็นสวนของคุณเหมียวครับ พันกว่าไร่ ผมเห็นตั้งแต่ครั้งแรกนะ ผมบอกผมบอกว่าเจ๊งแม่นบ่เจ๊งบ่เหลือ น้องหยงเป็นคนขอนแก่น เราสิได้เงินเดือนบ่เนาะก็คิดไปนะ คือผมมองเห็นแล้วผมบอกว่ามันมันไม่มีอนาคต พันกว่าไร่นี่ก็เอาจริงๆว่าไม่บอกว่าเพื่อนเสียเงินไป
เท่าไหร่ไม่บอก
ไปเท่าไหร่ไม่บอก มันเยอะมาก มันคล้ายๆกับว่าขี่ช้างจับตะกแตนแล้วผมมาดูตอนมันตายนะ คนที่ประกันเอาต้นนี้มาให้ปลูกนะ แล้วตอนมันตายเนี่ยพันกว่าไร่มันตายเยอะมาก ไม่มีแม้แต่ต้นเดียวอ่ะ มันตายเยอะมาก ระบบน้ำเขารับประกันว่าจะต่อให้ มันก็ไม่มา มันได้เงินค่ายาแล้ว อะไรยังไม่เรียบร้อยจ่ายเขาเรียกบนเรียบร้อยแล้วก็คนเงินเยอะเป็นอย่างนี้แหละ เจ๊เหมียว ทีนี้นะ ผมบอกว่ายังไงนะ เจ้าจะต้องเอา คนยี่สิบคนคนละสามร้อยบาท วันละเท่าไหร่หกพันเหรอ
ค่ะใช่
วันละหกพันเนี่ย เจ้าสิขายอีหยังมันจะได้มือละหกพันอ่ะหกสามสิบแปดเดือนละแสนแปดขายอะไรวะ มันมองเห็นโอกาสเจ๊งไง แล้วต้นอันนี้นะ
ต้นโกโก้
เอาใส่สแลนมีหลักสองหลักสามหลักสี่หลักเก้าโฮมไว้ก้างก้างกันโฮมไว้ก็คือพอหาสี่คันยูมันก้างไห้ก้างไห้นะมองเห็นก็หัวเราะไง แล้วผมก็แนะนำว่าเจ้าจะต้องปลูกไอ้นี่ เห็นปะ
แม่นค่ะ
ผลสุดท้ายนะครับโกโก้พันกว่าไร่เหลืออยู่ถึงสองร้อยไร่ไหมไม่ถึง
ใกล้เคียง
ไม่ถึงสองร้อยไร่หรอกนอกนั้นก็คือผมก็แนะนำให้เอากล้วยมาปลูกแซมถ้าพอเขาได้ เลี้ยงชีวิตคนงานที่มันผูกพันกันกันมาสามปีสี่ปีนี่มันก็เลยทิ้งกันไม่ได้เขาต้องดูแลคนงานชีวิตคนงานไล่หนีก็ไม่หนี
ใช่
เออเพราะว่าอยู่ที่นี่มีปูมีปลามีอาหารการกิน
อ่าให้ให้ลดรายวันทำงานแล้วก็ก็ไม่หนี
ก็ไม่หนีนี่คือความผูกพันความรักที่ระหว่างลูกจ้างนายจ้างเฒ่าแก่
ค่ะ
ประมาณนี้ก็สรุปว่าคุณหยงอยู่ได้เพราะอันที่ผมให้ปลูกนี่เนาะ
อ่า
อันที่ผมไม่ให้ปลูกผมบอกว่าคุณจะมีรายได้เลี้ยงคนงานยี่สิบคนได้ก็แต่เมื่อคุณต้องมีรายได้รายวันและอีกอย่างหนึ่งไอ้เจ้าสแลนที่บังพลางแดดพลางแสงไว้นั่นกับต้นนี่อะไรได้ประโยชน์กว่ากัน
ต้นนี้ค่ะต้นกล้วย
ต้นกล้วยก็สั่งต้นกล้วยมามากมายเยอะแยะลงเต็มเพียบเลยเพราะฉะนั้นโกโก้สี่ร้อยกว่าไร่ก็กลายเป็นสวนกล้วยไปปัญหามันมีอยู่ว่าจะได้บอกเจ๊เหมียวไงมันเป็นประธานรุ่น ธนาคารน้ำใต้ดินรุ่นหนึ่งรุ่นแรกด้วยก็เป็นประธานรุ่นถ้าน้ำขังถ้าน้ำแฉะตรงนั้นจะเหลือง
ใช่ค่ะวัดจากกล้วยเลย
หน้าฝนเหลืองข้างล่างน้ำลงใต้ดินไม่ได้ตรงไหนที่เป็นที่ดอนกล้วยจะงามในหน้าฝน
ดีแล้ว ค่ะ
หน้าแล้งอยู่ไม่รอดผมจะตามเก็บภาพตรงนี้ก็เลยเป็นที่ดอน
ใช่ค่ะ
เป็นที่ดอนกล้วยได้ผลประโยชน์เป็นที่ลุ่มกล้วยตายโกโก้ก็ไม่รอดก็สรุปว่ารายได้รายวัน
ไม่โตแต่ก็ไม่ตายอีกนะ
อ่าเพราะอะไรมันมีสปริงเกอร์ต้นนี้ประมาณสี่สิบกิโลอ่ะน้ำก็เท่ากับสี่สิบลิตรนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกี่ต้นล่ะคุณนับเอาเองผมไม่อยากคิดคำนวณเหล่านี้แหละเพราะฉะนั้นดีกว่าไปซื้อสแลนแล้วก็มีรายได้ถ้าถ้าน้องหยงไม่มีรายได้นะเจ้านี่ไปเฮ็ดหน้าอยู่บ้านอยู่ขอนแก่น
ใช่
อย่างแน่นอนเหล่านี้เป็นต้น
ก็ไม่ต้องทำ
แค่ผมไปสัมผัสแค่หางตานิดเดียวเหล่านี้เป็นต้นเอ้าสรุปให้ฟังไม่ใช่ว่าผมพูดนินทานะเล่าให้ผู้ชมฟังหน่อยพื้นที่น้ำขังหน้าฝนเป็นยังไงต้นกล้วย
ไม่ไม่สวยเลยค่ะต้นแบบ แทบจะเน่าอ่ะแบบแทบจะเน่าเลย
หน้าฝน น้ำลงใต้ดินไม่ได้มันก็เน่าเพราะมันเป็นพืชล้มลุกพอหน้าแล้งมองที่มีตรงที่มีน้ำขังงาม
ใช่ค่ะงามมามาก
แต่ตรงที่หน้าฝนน้ำขังหน้าแล้งงามมันสลับกันประมาณนี้
ใช่
สรุปอย่างนี้นะน้องหยงแล้วก็ค่อยดูคลิปของหมอพินิจนะฝากคุณเหมียวไปหาหมอพินิจหมออ้อยที่อ่อนนุชสิบเจ็ดไปดูว่าผมแก้ปัญหาต้นมะม่วงมันเหลืองผมให้วางมุมจึกจึกจึก ไม่ถึง สามสี่ วันเปลี่ยนใบใหม่เลยคือกระบวนการถ่ายเทอากาศน้ำจะต้องหมุนวนอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเวลาหน้าฝนข้างล่างมันก็แห้งพอหน้าแล้งน้ำก็หายไปเพราะมันกลิ้งลงไปในน้ำกกไหมนี่
น้ำกกน้ำลาว
เออน้ำกกน้ำลาวน้ำอิงน้ำคำน้ำสายประมาณนั้นมันก็หายไปแล้วมันก็พบกับความแห้งแล้งฝากคุณเหมียวนะมีโอกาสว่างๆไปคุยกับหมอตู่นะไปหาน้องโซ่ไปหาน้องไม้ซึ่งเป็นคนสวนของหมออ้อยเขาจะบอกคำตอบเองอันที่สองพอพูดเรื่องจุลินทรีย์พอพูดเรื่อง
มีก็มีหลาย
อี เอ็ม อาจารย์หนูทำหมดแล้วหนูทำหมดแล้วหนูทำหมดแล้วไม่รู้อะไรอะไรอะไรของจริงคุณยังไม่ค้นพบไงคอยว่าก็เจ้ามันนี่สามปีแล้วเจ้ามาเฮียน อี เอ็ม น้ำคอยแน่ไม่มีเวลา
ก็ต้องได้เรียน
เออก็ต้องเรียนเพราะว่าเทคโนโลยีที่ดีที่สุดถ้าไม่ดีผมไม่จับผมจับอันที่หนึ่งเรื่อง อี เอ็ม เมื่อสามสิบปีที่แล้วอันที่สองเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินอันที่สามโกวิทภูพานเฮผมจับพืชที่เป็นพืชที่จะเป็นมหาอำนาจของชาวบ้านพืชที่จะเป็นอาหารของมนุษยชาติในอนาคตวันไหนเจ๊เหมียวมีกำไรหาคนงานมาแทนเจ้ากลับบ้านไปทำสวนอยู่ขอนแก่นบ้านเราเนาะเราไปดูต้นที่มันเหลือง
ที่น้ำขัง
ที่น้ำขังนี่คือต้นที่เหลืองน้ำขังที่ดอนเราไปดูที่ดอนตรงนี้เขาก็คือที่ดอนที่น้ำไม่ขังหน้าฝนทีนี้เราเปลี่ยนไปดูที่ลุ่มน้ำขังในหน้าฝนแต่หน้าแล้งงามแปลงนี้
ที่ดอน น้ำ น้ำขัง แปลงนี้ก็ก็ดอนอยู่ค่ะเนี่ยค่ะตรงนั้นที่ลุ่ม
อ่ะไปดูที่ลุ่มน้ำขังหน้าฝนแล้วผลเป็นยังไงตามน้องหยงมาตามไปครับ